สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คำถามซีรีส์คุณค่าในตนเองนะครับ ความรู้สึกไร้ค่ามักมาจาก3แหล่งหลักได้แก่ครอบครัววัฒนธรรมและโซเชียลมีเดียประการแรกหากครอบครัวของเราคาดหวังบางสิ่งจากเราและไม่สามารถบรรลุความคาดหวังเหล่านั้นได้เราอาจจะรู้สึกไร้ค่า ประการที่2วัฒนธรรมของเราสามารถทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราขาดความมั่นใจในรูปลักษณ์ความสำเร็จหรือการครอบครอง ความเอาใจใส่และความเสน่หามีบทบาทสำคัญในชีวิตที่เราเห็นและรู้สึกเกี่ยวกับตัวเราเอง เมื่อเราขาดความมั่นใจในรูปลักษณ์ภายนอกความสำเร็จเรามักจะไม่ได้รับความสนใจและความรักอย่างที่เราปรารถนาการขาดการตรวจสอบนี้สามารถทำลายความรู้สึกที่มีคุณค่าในตนเองของเราได้อย่างมากและประการที่3โซเชียลมีเดียสามารถทำลายคุณค่าในตนเองโดยทำให้เราเปรียบเทียบกับผู้อื่นเมื่อเราเห็นคนอื่นดูดีหรือประสบความสำเร็จ อาจทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้แพ้และไม่ดีพอแต่มีวิธีแก้ไขการต่อสู้กับคุณค่าในตนเองได้ ในเรื่องราวของโฉมงามกับเจ้าชายอสูรเจ้าชายที่กลายเป็นสัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัวมีปัญหาร้ายแรงกับตนเองเนื่องจากว่าหน้าตาและเสียงที่น่ากลัวของเขา เขาอยู่คนเดียวในความมืดเสมอ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อสาวงามก้าวเข้ามาในชีวิตและทนุถนอมเขาด้วยความรักที่แท้จริงในทำนองเดียวกันพระเจ้าผู้เป็นแบบอย่างของความงามทรงพยายามเข้ามาในชีวิตของคุณและลบล้างคำสาปที่กักขังคุณไว้ด้วยความสงสัยในตนเองและความไม่มั่นคง วางใจและน้อมรับความรักของพระองค์คำโกหกทั้งหมดเกี่ยวกับอัตลักษณ์ของคุณจะละลายไปความคุ้มค่าในตนเองจะฟื้นขึ้นมาใหม่